รถยังว่าสิกันน่ะ
พี่บอย
โอ้ยตด
ไม่ใช่
น้องเพชร น้องเพชรทำไมตดแรงจัง พูดพูดพูด
ถืกตดให้ดมเลย น้องเพชรว่า
เป็นคนถือว่าได้กินขนม
เออ เสียใจ เสียใจเด้อค่ะ บ่ถืกจักคนค่ะ
ว่ามันออก 33 ได้เฮเอา เฮทุกคนเลย
สุยเนาะ สุยทั้งบนทั้งล่าง
สุยค่ะ สุยหรือสุย
อ่าน อีหล่าสิกินหยังลูกมื้อแลง หล่ากินหยัง นะ ใส่ละ อยู่ใส่ละบิลเล่ ผู้ใดเปิดประตูไว้ละย่าบ่ปิดแอร์นะ
ผู้ใดเข้ามาทางหน้า
ผู้ใดเฮ้อ
ผู้ใดผู้ใด
สาวน้อย
เอาแบตคือเบิดบัดนี้
แบตไผหมด
แบตโทรศัพท์
โอ้ย มาสร้างว่าแท้ ไห้เนาะบัดนี้
แบตเบิดแล้ว
แบตเบิด แบตหมด อีหล่าถืกบ่นี่ เสียจานพลอยดอก 291219
21 บ่ได้ไกลจักเม็ด
เออ
อาจารย์พลอยนี่แหม
มีสองตัวเดียว
เออเนาะ แต่ที่ว่า 239 ก็ถือได้ มีสิทธิ์อยู่เด้
นม เออ นม เอานมหน่อย ยายบีนดู ขอนมหน่อยพะนะ ไป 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 พุ่นขวดหนึ่งลูก
จ่ายไปเอามาอีกขวดนึง น้องเพชร น้องพลอยไปเอามาอีกขวดหนึ่งไป
จะกินแล้วจะนอนไหม
เออ
กินแล้วจะนอนไหมคะ
เออ หลานก็ยัง
นี่ไงลูก ยังไง เห็นไหม โอ้ย ใช้ไปเอาขวดนมได้แล้วพี่น้อง
จะนอนไหมคะ นอนไหม
เดี๋ยวก่อน
นอนไหม
มานี่ มานี่ ป้าบิ๊กบอกอะไร
ไม่สน มานี่
มา มาเปิดพัดลมให้ย่าหน่อยค่ะ
เอ๊ะ ใครจะไปเปิดพัดลมให้ย่า เอา หนึ่ง สอง สาม มา โอ้ย แล่นกายย่า โอ้ย แล่นกาย เอาใหม่ ใหม่ เปิดพัดลมย่า เปิดพัดลมให้ย่าหน่อย หนึ่ง สอง สาม โอ้ย ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้สิฮอดพัดลมแล้ว เอา หนึ่ง สอง สาม โอ้ย ใหม่ เอาใหม่ หนึ่ง สอง สาม โอ้ย โอ้ รักกัน <laughs> รักกัน โอ้ย รักกัน รักกัน โอ้ย รักกัน รักกัน เออ รักกันนะลูกนะ เออ เออ รักกัน โอ้ย เอ้ย เอ้ย เขาติงแล้ว เขาติงแล้ว โอ้ย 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 มานะ โอ้ย
เอาหมดโทรทัศน์มา ดึกเข้าป่าดู ปิดโทรทัศน์นอนอยู่ บ่ปิดโทรทัศน์บ่นอน
เออ ว่าเด็กน้อยเขาก็หาว
แล้วล่ะรีโมท มันบ่แม่น
เอา หนึ่ง สอง สาม นี่
บ่หัดพัดลมจักเทื่อ
เอาไป หนึ่ง สอง สาม ไปเปิดพัดลมให้ย่าหน่อย เปิดพัดลมให้ย่าหน่อยลูก เปิดพัดลมให้ย่าหน่อยนะ ไป
สองนิ้วดิ
มันหยังเนี่ย บอกเลขย่าก็บ่ถืก นอนบ่ฟื้นหรอกพี่น้องเอ้ย 1,000
เขาบอกว่า
อาจารย์
ถ้าเก็บไว้มันจะซื้อขนมได้เยอะ ไปเปิดพัดลมให้ย่า หนึ่ง สอง สาม เร็วๆ ไป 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 เอา หนึ่ง สอง สาม โอ้ เปิดให้ย่าแล้ว น้องเพชรปิด น้องพี่พลอยปิด <laughs> เย็น
โอ้ย เย็น เย็น เย็นสบาย
เอาเปิด เอ้ย มา มาวิ่งต่อ วิ่งต่อ หนึ่ง โอ้ ขา เอาขาแม่ มึงเอาขา พี่น้อง หนึ่ง ย่า เอาออกมา ออกมา ออกมาจากพัดลม อย่าไปใกล้ มา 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 ออกมา นู่น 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 หนึ่ง สอง สาม อุ้ย วิ่งหันแท้อีหล่านี่แม่ป้อง สาม จะเป็นนักวิ่งโรงเรียนนี่เนาะ โอ้ย บ่มีเส้นจราจร โอ้ย